พี่หน่อยครับ ต่างด้าวถามว่าซื้อสดแล้วเอารถกลับบ้านได้ไหมครับ
ซื้อสดแล้วเอารถกลับบ้านได้หรือเปล่าใช่ไหมคะโอเคเป็นคำถามที่
ใช่ครับ
ติดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะว่าเออถ้าถ้าซื้อเงินสดเนี่ยมีรถมากมายเนี่ยซื้อเงินสดไปแล้วสามารถที่จะเอากลับบ้านเอากลับต่างประเทศได้ไหมนะคะวันนี้มาให้คำตอบแล้วว่าสามารถเอากลับได้ค่ะลูกค้าถ้าซื้อเงินสดแล้วเนี่ยรถเป็นชื่อคุณนะคะสมบัติเป็นของคุณโอนหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะเอาไปไหนก็ได้ค่ะนะคะคุณสามารถมาติดต่อที่ขนส่งนะคะของเมืองไทยเพื่อขอเอกสารแล้วคุณก็จะต้องไปติดต่อนะคะขนส่งฝั่งทางบ้านคุณว่าเขาต้องการเอกสารอะไรแล้วต้องมีขั้นตอนยังไงถึงจะเอารถข้ามฟากไปได้ค่ะลูกค้าของทางพี่หน่อยเองเนี่ยถ้าซื้อรถของพี่หน่อยทุกคันเนี่ยนะคะสามารถที่จะเอาข้ามไปได้หมดเลยเพราะมันถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าฝั่งทางประเทศบ้านคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าลาวกัมพูชาเมียนมาเนี่ย เขามีเงื่อนไขอย่างไรเขามีเอกสารแบบไหนที่คุณจะต้องเตรียมตัวเพื่อจะนำรถข้ามไปเท่านั้นเองค่ะลูกค้าและอีกข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าพี่หน่อยแล้วถ้าหนูไม่ได้ซื้อเงินสดล่ะหนูเป็นเงินผ่อนแล้วพี่ยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่หนูขับไปเที่ยวได้ไหมสามารถทำได้ค่ะคุณสามารถไปขอเอกสารเป็นพาสปอร์ตของตัวรถนะคะที่ขนส่งเขาจะออกพาสปอร์ตตัวรถให้แล้วก็จะออกป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายทะเบียนชั่วคราวให้คุณกลับไปท่องเที่ยวนะคะไปที่บ้านแล้วก็ขับกลับมาสามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะการซื้อรถที่ถูกต้องอย่างซื้อรถกับพี่หน่อยเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างไฟแนนซ์ก็อยู่ภายใต้กฎหมายไฟแนนซ์อนุมัติเคสให้คุณนั่นก็หมายความว่าส่วนหนึ่งแล้วที่คุณสามารถเอาไปได้ ยืนยันคำเดิมค่ะซื้อรถเงินสดผ่อนหมดแล้วหรือซื้อเงินสดเลยมีเล่มทะเบียนเรียบร้อยคุณสามารถเอากลับบ้านไปต่างประเทศได้แต่ขอนิดเดียวติดต่อทางบ้านก่อนว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างส่วนพี่น้องท่านไหนนะคะพี่น้องเพื่อนบ้านอยากจะออกรถไม่ว่าจะเงินสดหรือว่าเงินผ่อน ขอแค่คุณติดต่อพี่หน่อยมาพี่หน่อยยินดีดูแลให้พี่น้องเพื่อนบ้านทุกๆท่านมีรถใช้ก่อนสงกรานต์ค่ะ